ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยครับช่างพีมีดีการก่อสร้างนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูโกดังนะครับการรีโนเวทโกดังเก่า เป็นบ้านนกนางแอ่นนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศโกดังภายนอกนะครับเดี๋ยวผมจะรีโนเวท โกดังเมื่อกี้นะครับให้ออกมาสภาพนี้นะครับอันนี้จะเป็นแบบของโกดังเดิมนะครับโล่งๆแล้วผมจะเทพื้นเพิ่มอีกล็อกนึงนะครับพื้นด้านขวานะครับโกดังเดิมนะครับคือ มีพื้นชั้น2อยู่แค่6เมตรนะครับผมจะเทให้เป็น12เมตรคูณ12เมตรนะครับก็คือด้านซ้ายของรูปนี้นะครับ เนี่ยพื้นสีส้มๆตรงนี้ครับคือผมจะเทพื้นเพิ่มนะครับ ใช้เสาสีแดงนี่ก็คือเสาบีมนะครับ ครับพอได้พื้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะมาก่ออิฐ เจาะช่องแล้วก็ทำฝ้าเพดานนะครับแล้วก็ติดพาร์ติชัน ก็ เดี๋ยวจะก่อตามนี้เลยนะครับนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของตัวอาคารนะครับพอเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกอย่างนี้ครับมีห้องควบคุมแยกอยู่ข้างนอกอีกห้องนึงนะครับและเมื่อต่อเติมเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของหมวดงานระบบนะครับเดี๋ยวก็จะมาติดตั้งไม้ตีรังติดตั้งระบบทำความชื้นระบบควบคุมอุณหภูมิต่างๆนะครับเครื่องกรองน้ำปั๊มน้ำต่างๆนะครับ เดี๋ยวทั้งหมดนี้นะครับผมก็จะสร้างให้ออกมาตามรูปในแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายวิดีโอนะครับทุกขั้นตอนนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีนะครับ เนี่ยในวิดีโอนี้ตรงนี้ผมก็จะอธิบายในส่วนของ ภายใน ตอนนี้ก็คือสภาพปัจจุบันนะครับก็คือเลอะมากเลอะด้วยขี้นกนะครับมีนกพิราบเข้าไปอยู่นะครับ ไอโกดังนี้ทิ้งร้างมาหลายปีนะครับ ทิ้งร้างมานานนะครับนกพิราบเข้าอยู่นะครับในพื้นเนี่ยจะสกปรกมากเลยนะครับ นี่คือ เป็นพื้น เทพื้นสำเร็จรูปนะครับวางบนเหล็กบีมนะครับ ก็เทพื้นเดี๋ยวผมจะก่ออิฐตรงนี้หมดเลยนะครับก่อเป็น อิฐบล็อกเบิ้ลเข้ามาอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อ กันความร้อนและกันแสงเข้านะครับ ฝั่งนู้นนะครับ12เมตรนะครับ12คูณ15นะครับ นี่ ล็อกก็จะประมาณนี้นะครับ3ล็อกนี้นะครับ1ล็อกนะครับ2ล็อกนะครับ3ล็อก ทำใหญ่มา12นะครับ12คูณ15เพิ่ม2ชั้นนะครับมีหอด้านบนนะครับเจาะหอบริเวณนั้นนะครับบินลงมาเข้ามานะครับลงบันไดนี้นะครับ เลี้ยวกลับมานี่ออกมาชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเจาะตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ แล้วเจาะตรงนั้นจุดหนึ่งนะครับ ได้เข้าใจก็ทั้งหมด 6 เมตรนะครับ 6 เมตรล็อกละ 6 เมตรเป็น 12 เมตรนะครับ 12 อันนี้ 5 5 10 15 นะครับ 12 คูณ 15 2 ชั้นนะครับ มีหอด้านบน6 คูณ 5 นะครับ ประมาณนี้ครับ ครับหลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำความสะอาดนะครับ ผมก็จะ ให้รถไถนะครับ โกยขี้นกนะครับรูดขี้นกเข้าไปกองไว้นะครับ แล้วก็จะเอาแมคโครนะครับ ตักใส่หกล้อเอาไปทิ้งนะครับ แล้วก็จะทำความสะอาด เช็ดล้างนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูเลยนะครับ ในการเคลียร์นะครับขี้นกพิราบตรงนี้นะครับ
ดักรอเธอตั้งนานข่าวลอยมาตามทางว่าเธอเข้าแต่งงานที่บ้านกลางซอย ถึงทำใจได้ยากบ้าง
ตอนแรกผมบอกตั้งบนหัวเสา
ฉันสงสารเข้าบ้านคลานเอา
ใส่ตัวยาว
เคล้าเกินกว่าจะไป ยินดี
และขั้นตอนต่อจากนี้ไปนะครับ ก็เป็นการขั้นตอนนะครับ เริ่มรื้อเริ่มทุบย้ายนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเย็กนะครับ เพื่อจะทำฐาน footing ใหม่นะครับ เย็กลงไปแล้วก็ทำโครง footing เอาเหล็กเพจนะครับ มาวางเพื่อจะติดตั้งเสานะครับ ตั้งเป็นเสา beam นะครับสองต้นนะครับเหมือนในคลิปเหมือนต้นคลิปนะครับ ตามแบบนะครับ ก็ อันนี้ทำการเย็กนะครับ แล้วก็ข้างบนก็เริ่มไล่ทุบไล่เจาะแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ จะมีที่ผมเจาะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือทุบ ต้องการให้นกเข้าทางที่ผมเจาะนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่มองทะลุขึ้นไปก็จะเป็นรูของ พื้นหอนกนะครับ คือลงจากหอนกปุ๊บลงมาที่ชั้นหนึ่งเหมือนที่ผมได้บอกไว้นะครับ ตรงนี้ก็บินทะลุออกมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะติดลำโพงดำนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ นี่นะครับ ห้องน้ำเก่าผมก็ทุบนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้จะมีค้างคาวออกไปหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งว่าตอนแรกทิ้งไว้เป็น10 ปีนะครับ ทิ้งร้างไว้ ก็ ตรงนี้ก็เดี๋ยวไล่นะครับ ก่ออิฐปิดนะครับ ก็จะมีก่ออิฐมวลเบานะครับ ปิดด้านซ้ายนี้นะครับ ด้านหลังนี้ก็จะก่ออิฐปิดนะครับ ตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่นะครับ เป็นชั้น2ของโกดังฝั่งนี้นะครับ ตรงเนี้ยที่ตั้งเสาที่คนงานกำลังทำเนี่ย เดี๋ยวจะตั้งเสามาแล้วก็วางแผ่นพื้นนะครับ เทพื้นเป็นชั้นลอยเป็นชั้น2นะครับ ของซี่โกดังครับ ก็ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นห้องน้ำเดิมเป็นอะไรนะครับ ผมก็จะทุบออกหมด แล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของหอนกนะครับ ที่ต้องยืนปัจจุบันนี้เป็นหอนกนะครับ ก็จะวาดไว้นะครับ ก็รวมๆนะครับวิดีโอนี้ทำขึ้นมาตั้งแต่เริ่มนะครับยันปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือแล้วเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลา1เดือนพอดีนะครับ30วันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแล้วเสร็จในหมวดของงานก่อสร้างนะครับส่วนงานระบบนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเข้ามาอีกทีนะครับ ใช้เวลาทำนะครับ12 คูณ 15 ตรงนี้นะครับ ใช้เวลาทำทั้งหมด ทำก่อสร้างนะครับ1เดือน แล้วก็ทำระบบอีกประมาณ20 ถึง 25 วันประมาณนี้นะครับ ต่อจะสมบูรณ์ 100% นะครับ นี่นะครับกำลังไล่เย็กไล่ผ่ากันอยู่นะครับ ก็ขนย้ายขี้ปูนนะครับ ผมก็จะมาร์กไว้ให้ ทีมงานนะครับ ได้รู้ตำแหน่งนะครับ ซึ่งผมก็จะเขียนไว้ที่ผนังนะครับ เอาออกหรือก่ออิฐบล็อกก่ออิฐมวลเบาอะไร ผมก็มาร์กไว้ให้หมดนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะแยกทีมในส่วนของช่างก่อสร้าง แล้วก็ช่างทำระบบคนละชุดกันนะครับ ที่เห็นเราทำงานหลาย ๆ ที่ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมี คนงานทั้งหมด3ชุดนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาอัดวิดีโอท่อนต่อไปให้ดูนะครับสวัสดีครับ
มันไม่เคยจะยอมต่อให้ล้มกี่ครั้งก็พร้อมลุกยืนเดินไป ต่อให้สายฝนกระหน่ำเส้นทางขวากหนามมากมายบาดเจ็บมีแผลเจียนตายแต่ใจต้องแกร่งเหมือนดังหิน กล้าฟันฝ่าไม่กลัวไม่หนีความจริงนี่แหละความหมายคนจริงไม่หวั่นอะไร วันที่ดีต้องมีให้เรา เพียงมั่นในศรัทธา สิ่งไปชนไม่ยุบไม่ลาไม่ว่าหนักเพียงไหน หัวใจที่มั่นคงหยัดยืนวันและคืนเปลี่ยนไป ก็ยังคงไม่ลบเลือนหายท้าทายภัยพา